มาถึงช่วงนี้ท่านผู้ชมครับที่เกริ่นกับท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าแขกรับเชิญของเราเป็นเจ๊ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอย่าให้เสียเวลาดีกว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตบมือต้อนรับเจ๊กันเลยครับ โอ้โห
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่แหละครับเจ๊แหม่มครับ
ตายละ ทำไม ทำไมคนเยอะจังเลยฮะ
โอ้โห
ไม่อยากไปเปิดร้านตำเจแล้วเนี่ยอยากจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเชฟหล่อๆเต็มไปหมดเลย
อ๋อนั่นสิเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอัปเดตผู้ชมกันหน่อยว่า
ฮะ
เจ๊แหม่มเนี่ยทำอะไรบ้างเห็นบอกมีตำเจ๊อยู่ที่ไหนเอ่ย
มีตำเจอยู่สุขุมวิทยี่สิบสามครับตอนนี้ก็มีรายการทีวีเป็นพิธีกรครับจะมีละครเวที
อัปเดตหน่อย เลยครับ เอา
อ่าให้ได้ดูกันประมาณตุลาคมนี้แล้วก็เดี๋ยวมีเรียลิตี้อีกก็นี่แหละครับร้านตำเจที่เป็นร้านของตัวเอง
โอ้ โอจิปาถะเยอะแยะไปหมดเลย
ฮะแต่ว่าอาหารก็ไม่ทิ้งเนี่ยพอบอกว่าเชฟวิชิตเชิญมาปุ๊บเจ๊แหม่มมาเลยมาเลยไม่คิดเลย
จริงไหม มาเลยมาเลย มาเลยงั้นมามาเลยสัปดาห์แรกเรา
มามามา ว่าแต่วันนี้ทำอะไรอะครับเชฟ
ง่ายมากเลยปลาทรายทอดขมิ้นกับน้ำปลา
ปลาทราย
อ่าง่ายมากท่านผู้ชมเวลาไปซื้อไปตลาดไปเจอปลาทรายแบบนี้สดๆเนี่ยเอากลับมาเลยแล้วก็ขอดเกล็ดอย่างเงี้ย
ฮะ
นะขอดเกล็ดให้ออกแล้วผ่าไส้แต่บางร้านเนี่ยใช้เป็นแล่เลย
อืม ฮะ
เอาเป็น fillet ก็คือเป็นเนื้อเอาก้างไม่เอาแต่เดี๋ยวนี้เราทั้งหัวทั้งก้างเลยทั้งทั้งตัวเลย
อ๋อคือจริงๆแล้วมันทานได้หมดเลย
ทานให้หมด
เออเออเออ
ครับเอาไส้ออกหน่อยเพราะเดี๋ยวจะติดขม
โอเค ฮะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในกระมังพร้อมสำหรับที่จะคลุกแต่ว่า
อืม
ไอ้คำว่าคลุกเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมอื่นอีก
ครับ
อืมอ่ะ
เอามาพี่
ปอกเลยครับเดี๋ยว
อุ้ย
นี่นี่ปอกขมิ้นปอกขมิ้น
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะอันนี้มันเหมือนอย่างนี้นะไม่ใช่
เอาอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคอ่ะนั้นน้องเอาเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
น้องทำถูกไหมอย่างเงี้ย
อ่าปอกคาเขียงเลย
อ๋ออย่างนี้โอ้ตายแล้วเก๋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 หนูว่ามันมันใช้สะดวกมากเลยปกติบ้านหนูไม่มีอย่างนี้ฮะเชฟเชฟเออไม่มี
นั่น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  มีไหม เออ
นี่โอเลิศนี่โอ้ตายแล้ว
ใช่ไหมเหลืองนะมือเหลือง
เหลือไม่เป็นไรผิวดีเชฟ
อ๋อเหรอ
อ่าปกติหนูชอบทานขมิ้น
ไม่ เหรอ
อืมนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องเลย
อ่าโอเคอ่าอ่าเดี๋ยวอันแรกหนูขอฝึกปรือวิทยายุทธแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูจะคล่องขึ้น
เอาละ อันเดียวพอเลย
อ๋ออันเดียวเลยเหรออยู่เลยเหรอ
ใช่อยู่อันเดียวอยู่ครับ
อ๋ออ๋อ โอเค
อันเดียวอยู่เลยเราก็มาอธิบายท่านผู้ชมซะหน่อยว่า
เลิศ อ่ะโอเคครับ
เราปอกแบบนี้
ผิด
ปอกเปลือกหมดเลยทุกทุกทุกเราไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเราจะตำอยู่แล้ว
อ๋อ อ่ะฮะ
ยังไงก็ต้องละเอียดแต่นี้ว่าต้องซอยก่อน
โอเค ฮะเออให้น้องซอยใช่ไหม
น้องซอย
อ๋อ
นิ้วไม่เอานะ แจ๋วมากเลย
อืมบอกแล้วลีลาการซอยการโขลกเนี่ยเจ๊แหม่มมาถนัดเพราะว่าตำเจ๊เนี่ย
ยก
อันนี้คือวิทยายุทธขั้นพื้นฐาน
วิธีการซอยวิธีหยิบมีดที่ปงที่ปอกนี่สัปดาห์แรกนะครับที่เข้ามาอยู่ในครัวเยี่ยมเลยครับทีนี้ทีนี้ได้ตำสุดยอดแล้วอ่ะตำ
จากนั้น ฮะ เขาบอกว่าเป็นเสน่ห์ต้องตำต้องโขลกให้ดังที่สุด เพราะว่าข้างบ้านเขาจะได้รู้ว่าเราทำกับข้าวอร่อยขนาดไหนมันอยู่ที่ลีลาตรงนี้ใช่ไหมครับเชฟ
อืม ใช่ โอเคละเอียดแล้วท่านผู้ชมครับหนึ่งแง่งนะครับแล้วก็กระเทียมสักกำมืออย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับนี่
นี่ ฮะ ลีลาเจ๊แหม่มเป็นยังไงบ้างครับเชฟ
นี่ละมีจังหวะด้วยนะ เขี่ยข้างครกก๊อกก๊อกแล้วมาลงตรงกลางปึกปึกอย่างนี้ตำครกเป็นตำครกเป็น
เขาเรียกเขาเรียกว่าให้น้ำหนักในการโขกกันตำไม่เท่ากัน
นะอันนี้ถูกต้องครับเพราะว่าจะไปตื้อๆตำตรงกลางอย่างเดียวไปไม่รอดไม่รอดไม่รอด
อืม ไม่รอดไม่รอดอ่าอ่า
แสดงว่า
พักหลังเนี่ยคนติดใจลีลาตำหนูเลยนะเชอ่าเชฟ
นี่นะ
จะเรียกเชฟเป็นเจแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนไม่เป็นเจ๊เลย
ไม่เปลี่ยนโอเคโอเคไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่า
เอาละเราไม่ต้องเอากระเทียมแหลกมาก
โอเคครับ
จากนั้นเสร็จแล้วผมก็ ใส่น้ำปลาลงไปในนี้อ่า
เชฟ
ครับ
เจ๊แหม่มถามนิดนึงปกติเวลาตำอย่างเงี้ยเขาจะใส่เกลือทำไมอันนี้ใส่น้ำปลาเนี่ยเขา
เกลือตำพริกแกง
อ่า
ตำเพื่อคือเกลือเนี่ยไปซับความชื้นจะได้ตำง่าย
ฮะ ฮะ
ส่วนน้ำปลาเนี่ยมันเปียกเพราะเราจะเอาน้ำปลาเนี่ยเคล้ากันตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วไปหมักแล้วก็ไปหมักในปลา
อ๋อ ซีละเข้าใจแล้วโอเค
ใช่ไหม
เอาละครับ
เอาละเรียบร้อยเข้ากันดีแล้วนะ
เอาละครับ
อ่ารู้สึก ใช้ได้อ่าล้างมือหน่อยไหมเจ๊ล้างมือหน่อยไหม
ได้ได้ โอ้โอ้มันเหลืองจริงๆนะ
ใช่เหลืองติดเดือนหนึ่งครับ มันเหลืองไหมเห็นไหมผมว่าแล้วก็เหลืองแล้วก็เลยผมเลยขยำให้แล้วกัน
เหลืองอ่ะ โอ้โหน้องโกรธตรงนี้บอกให้น้องซอยโดยที่ไม่ต้องใส่ถุงมือแต่ตัวเองนี่ไม่ยอมเหลืองใส่ถุงมือเนี่ยยังไงกัน
กดไหม ก็บอกแล้วก็บอกเจ๊บอกไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่อยากเหลือง
ช้าไปแล้วนะเนี่ยโอ้โห
อยากเหลือง แต่ผมก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวให้เจ๊ขยำใบมะกรูด
ได้ครับ
แต่พูดถึงว่าเป็นเมนูที่ไม่ยากท่านผู้ชมครับเป็นเมนูไทยๆแบบง่ายๆซึ่งเห็นแล้วปุ๊บเนี่ยหยิบสองสามอย่างมารวมกันก็ทำเมนูได้ละอ่ะ เจ๊ขยำ
ขยำนะฮะ
เจ๊เคล้า
โอเค
เคล้าเคล้า
น่ะอันนี้เรากำลังเคล้าปลาทรายให้เข้ากับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับอุ้ยหอมจังเลยครับเชฟ
ใช่ เห็นไหมอืม
อืม
หมักประมาณสักห้าถึงสิบนาทีอย่างนี้ก็พอละ
ฮะ ฮะ
แล้วทีนี้เราก็
โอเค
อ่าพอน้ำมันเราร้อนเนี่ย
อุ้ย
อ่าน้ำมันเราร้อนใช่ไหม
อ่าอ่า
เราก็จับเจ๊จุ่มน้ำมัน
อ่า จับอะไรจับอะไรจุ่มนะฮะ
จับเจ๊จุ่มน้ำมัน
จับเจ๊จุ่มน้ำมัน
อืม
เหมือนเจ๊จับเจ๊ทำสปานะฮะอ่ามีน้ำมันด้วยมีออยล์
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เจ๊เดี๋ยวเจ๊ต้องทำ แทนท่านผู้ชมไงใช่ไหมโอ้เอาเจ๊แหม่มใส่
อ่าฮะ อืมอืมอืม ว้า
ทีนี้เราถ้าเรากลัวแป้งจะติดปลาเยอะเนี่ยเราก็พอชุบแป้งเสร็จแล้วเราเขย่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 า
ครับ
ให้แป้งหลุดจากตัวปลาบ้าง
อ๋อ อ่าอ่า
เพื่อให้ปลาไม่มีแป้งเกาะเยอะ
อ่าสะบัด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 อย่างนี้โอเค
สะบัดออกซะอ่า เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับเวลาแตะไปเนี่ยความชื้นของน้ำปลาขมิ้นจะไปพอกอยู่ในตัวปลาเวลาแตะแป้งปุ๊บไปเนี่ยแตะทีละตัวเห็นไหมครับขั้นตอนแต่อย่าไปกองรวมกันใส่ในโบแป้งแล้วเคล้าเพราะฉะนั้นไอ้แป้งเนี่ยจะเป็นปึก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 ไม่อร่อยทีละตัวเคล้าอย่างเงี้ยแล้วทอดเคล้าแล้วทอดอย่างเงี้ยเลยอันนี้คือเทคนิคเหมือนกันนะครับ
อืม โอ้ ทอดปลามาทั้งชีวิตครับเชฟไม่เคยรู้เทคนิคนี้ต่อไปนี้ก็จะได้ทำเป็นแล้ว
ครับ ครับ
เจ๊แหม่มเอาไป adapt ทำเมนูที่ร้านได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
จริงๆใช้คำว่า adapt แต่ว่าจริงๆมันคือ copy แหละ <laughs>
ปรับไม่ปรับปรับหน่อยก็ได้ใส่ใส่ดีปลาหมึกให้มันดำก็ได้
ฟังพูดให้มันดูดีหน่อย เอาจริงๆสิ
เอาจริงๆสิ
แล้วมันจะกินได้เหรอใส่ดี
ก็ขมิ้นดีปลาหมึกอ่ะ
อ๋อ ขมิ้นดีปลาหมึกอ่าอ่า
เออ เออตั้งชื่อสมัยมันเป็นสีดำไปไง
อ่า เนาะ โอเคโอเค
เออเจ๊ตำซะดำหมด
เรียบร้อยแล้วครับ
หมดยัง อ่ากากๆนี่ใส่ด้วย
เสียดายอ่ะ
เสียดายใช่เขาเขาเขาเคล้าแล้วหยิบปุ๊บลง นี่นี่
นี่
นะฮะไม่ใช่ไม่เป็นนะ
เอาถุงมือด้วยไหมฮะ
เอาเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอาเอาถุงออกแต่มือใส่ก็ได้
โอเคอ่ะ จะดีเหรอเชฟทำไมไม่เห็นเหมือนตอนหนูทอดอยู่ที่บ้านเลยอ่ะเชฟมันจะปุ๊บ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 ระเบิดเต็มไปหมดเลยฮะ
เพราะว่า
อันนี้ทำไมไม่ระเบิด
แป้งไงแป้งไงแป้งไง
อ๋อแป้ง
แป้งมันแตะชื้นไว้ให้แต่ถ้าสมมุติเรามีความชื้นเยอะข้างในเนี่ย ลงไปเนี่ยความชื้นมีน้ำอ่ะมันก็กระทุหมด
อ่ะ อ๋อ
อืม
บางทีทอดปลาแบบปลาปลาสลิดปลาทับทิมโอ้โหเวลาทอดเสร็จต้องเอาฝาหม้อมาทำอย่างเงี้ยครับเชฟหลบหลบ
อืม ใช่ ไม่ไม่ไม่ปิดเลย
อ๋อเวลาทอดถ้ามันกระเด็นให้ปิดเลยอย่างงี้
ย้ำอ่าย้ำแย้มหน่อยย้ำแย้มให้ให้เขาออกปิดไว้
อ่ะ
เพราะถ้ามันกระทุกระเด็นอย่างเงี้ยเลอะหมดเช็ดไม่ไหวใช่ไหมเผลอๆกระเด็นใส่หน้าอีก
อ๋อ อืม อ่า ไม่คุ้มอีก
ไม่คุ้ม
อืม
เราก็ขอเก็บชิ้นเล็กๆก่อน
ได้ครับปลาทรายใช่ป่ะฮะ
ใช่แล้วราคาถูกด้วยเป็นราคาที่เราชาวบ้านหาซื้อได้สบาย
โอ้ยนึกถึงเนาะกินเป็นออเดิร์ฟก่อนที่จะแบบเสิร์ฟส้มตำอย่างนี้เนาะ
แต่ถ้าสวยนะเราแล่ก่อนเลย
อ่า
แล้วหัวก้างออกเอาแต่ตัวเนื้อสองสองชิ้นแล้วมาทำแบบนี้
อ่า ฮะ อืม
เคี้ยวไปเพลินไปดูหนังฟังเพลงโอ้โห
กินได้ทั้งหมดเลย
<laughs> แต่ยก
แต่เจ๊แหม่มไม่อยากบอกว่าจริงๆถ้าทอดปลาอย่างเงี้ยหนูกินทั้งหัวเลยนะ
อ่าใช่ถ้าอย่างนี้ทั้งหัวเลยใช่
อ๋อหนูกินหมดเลยหัวหางหนูลวกหมดเลย
ใช่ หมดไม่เหลือเลยนะ
ไม่เหลือเลย
อ่า เอาละครับเราได้ปลาที่เมื่อกี้ชุบแล้ว
หอมมาก
หอม
อืม
เหลืองกรอบแล้ว
ตายแล้วมันน่ากินมากเลยอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่น่ากินจริงๆครับเชฟ
อืม เดี๋ยวเราจัดลงจานสักนิดนึง
อันนี้แครอทกับอะไรครับเชฟ
แตงกวา
แตงกวาโอเค
ใช่ เจ๊หั่นชิ้นๆให้หน่อย
หั่นชิ้นๆเป็นแบบ
หั่นอย่างแปมบีบอะ
เหมือนเมี่ยงคำเหรออ๋อหั่นบีบหั่นบีบโอเคโอเค
หั่นบีบหั่นบีบ อ่า พอบอกหั่นบีบปุ๊บรู้เลย
โอเค get เลย
แสดงว่าเข้าใจชีวิตครัว
นี่ อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
นี่ไงเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ปลาทรายทอดขมิ้นกับน้ำปลา เวลาเราจะทานเราก็
ครับ
กรุบไปแล้วมีผักแหนมหรือว่าจะบีบ
มะนาว
มะนาวลงไป
ถ้าบางคนแบบทำสมมติว่าหนูอยากกินหนูอยากจิ้มแจ่วอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ได้วางข้างไป
โอ้
อ่าได้เลยนี่แหละครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องชิม
ครับ หืม
อืม
ลืม <laughs> ไม่สายไปใช่ไหมครับ
หลบหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะกินเข้าไปแล้วบีบมะนาวตาม
<laughs> อืม
พอบีบมะนาวแล้วมันอร่อยขึ้น
อ่ามันสดขึ้น
คืออร่อยอยู่แล้วแต่ว่าพอบีบมะนาวปุ๊บมันรสมันปิ๊ดขึ้นเลย
มันปื๊ดขึ้นอ่ามัน
นัว มันเหมือนวาซาบิอ่ะ
มันสว่างขึ้น ใช่ใช่
อืมกินแบบปุ๊ดขึ้นเลย
ถามเจ๊แหม่มหน่อยว่าสัปดาห์แรกที่อยู่ในครัวของศาลาริมน้ำโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลแห่งนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ สนุกมากแล้วก็ไม่อยากไปไหนเลย
นะ
มีมีไลน์ไหมฮะ <laughs> ชอบมากคืออย่างน้อยที่สุดคือเวลาเข้าครัวเจ๊แหม่มชอบทำครัวมากครับอืมมันก็เลยสนุกอะครับเชฟ
<laughs> อ่าดีเลยครับดี นั่นแหละครับอยากจะให้ท่านผู้ชมสนุกแบบนี้แหละครับแล้วก็ดูไปสนุกไปแล้วก็ได้อรรถรสของความเป็นไทยจริงๆ
ฮะ ใช่
แบบนี้ท่านผู้ชมครับติดตามชมสัปดาห์หน้านะครับเจ๊แหม่มยังอยู่กับเรานะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็มีเมนูไทยๆแบบเดิมไม่ยากแบบเดิมมาฝากท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เราสองคนผมกับเจ๊แหม่มลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บเชฟไปไปตำเค้กกับหนูก่อนไหม
ทำก่อนนะ
ไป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 
สัปดาห์ที่สองนี่ ใช้ได้นะมีรวมใบแล้วก็หั่นเป็นครั้งเดียวกันเนี่ย เพิ่มเทคนิค
ที่บ้านที่บ้านเรียกขี้เกียจใช่ไหม
<laughs>
<laughs> บางทีเราก็ต้องอาศัยเวลา
นะ นะ